สวัสดีครับ ผมพัฒจาก SS Advance Tech ครับ ครั้งนี้เราจะพูดกันถึงความแตกต่างระหว่างปืนรุ่น Jet X 5500 กับปืนรุ่น Jet 5000 ภายนอกเหมือนกันทุกอย่าง แต่ต่างกันตรงที่รายละเอียดภายใน ในส่วนภายในของตัวปืนรุ่น Jet X 5500 นะครับยังจะมีการตัดชิ้นส่วนที่ไม่สำคัญออกไปบางอย่าง อย่างเช่น หัว nozzle ที่ออกแบบมาให้มีพร้อมกับแหวนแบ่งลมในตัวเลย ก็จะล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่มีตัวแหวนแบ่งลมที่เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ การออกแบบหัวสเปรย์แบบใหม่ จึงทำให้ปืนพ่นสีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ล้างง่ายขึ้น ทำงานสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็หัวปืนเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของ SATA ที่พัฒนาให้ปืนพ่นสีมีประสิทธิภาพมากขึ้นพ่นได้เร็วขึ้นพ่นได้ละเอียด ลดการฟุ้งกระจายได้มากขึ้น ปืนรุ่น Jet X 5500 จะประหยัดกว่ารุ่น Jet 5000 ด้วยคุณสมบัติของหัวสเปรย์ใหม่ ปืนรุ่น Jet X 5500 นะครับ มีเทคโนโลยีของหัวปืนมาก็คือ O หรือ I O ก็คือปล่อยสเปรย์ที่ออกมาเป็นวงรีส่วน I ปล่อยสเปรย์ที่ออกมาเป็นทรงกระบอกตรงๆทำไมถึงต้องมี O กับ I เพราะว่าลักษณะของงานสีหรือลักษณะของงานที่เราทำเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน แล้วก็ความชอบของช่างหรือว่าสเปคของบริษัทสีหัวสเปรย์แบบ I เหมาะสำหรับสีพวกเป็นสีเมทัลลิกสีบรอนซ์สีมุกที่ต้องการความโปร่งของสีมากๆนะครับต้องการให้สีมีประกายบรอนซ์สวยๆลอย ถ้าหัวแบบ I ก็จะได้พ่นออกมาได้กว้างทรงกระบอกกว้างพ่นแล้วไม่ลายง่าย สีจะเกลี่ยลงบนชิ้นงานได้ดีสำหรับ O ก็เน้นให้ตัวสีเนี่ยติดที่ชิ้นงานมากๆพ่นแล้วสีมันไม่กระจายไปมากอยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้กบตัวได้ดีเร็วขึ้นบางคนอาจจะเลือกให้มันเหมาะสมกับลักษณะของงานตัวเอง หรือพฤติกรรมการใช้ปืนพ่นสีของแต่ละคน ซึ่งช่างจะเป็นคนกำหนดเองว่าลักษณะเนี้ยบางคนอาจจะพ่นเร็ว บางคนอาจจะพ่นช้า ถ้าเป็น O เนี่ยสีติดชิ้นงานมากแล้วเดินปืนเร็วกบงานเร็วชิ้นงานใหญ่ แต่สำหรับ I ถ้าเป็นสีบรอนซ์สีมุกคุณอาจจะต้องการประกายบรอนซ์สวยๆสว่างสว่าง I จะช่วยได้ แล้วก็สีเนี่ยไม่มีการเป็นจ้ำสีจะมีการโรยตัวที่ดี และทั้ง I หรือ O ก็ใช้กับสีสูตร solvent หรือสีสูตรน้ำได้ทั้งคู่นะครับในขณะเดียวกันก็มีทั้งระบบ HVLP และ RP ระบบ HVLP ก็จะลดการฟุ้งกระจายได้มากกว่า RP HVLP เดินช้าหน่อย ความละเอียดเนียนสู้ RP ไม่ได้ แต่ฟุ้งกระจายน้อยกว่า HVLP ประหยัดกว่า ระบบ RP ก็เดินเร็วหน่อยฟุ้งกระจายมากหน่อยพ่นได้ละเอียดเหมาะสำหรับ clear ที่มีความเหนียวเนื้อมากๆ เราสามารถที่เกลี่ยพวก clear เนี่ยให้เรียบละเอียดเนียนไปบนชิ้นงานด้วยปืนระบบ RP ได้ง่ายกว่าระบบ HVLP อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะได้เลือกไปใช้งานกันครับผมขอบคุณมากครับ